นี่ถ้าว่าตามตามทฤษฎีแล้วนะเนี่ยมันถ้าว่าลูกตัดเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยเหียงเล็กๆแบบเนี้ยเอาออกไปเลย นี่เหียงเล็กๆแบบเนี้ยเราก็เอาออกเลยเราแต่งให้พอห่างๆอ่ะอยู่นี้รักกิ่งอยู่นี่รักกิ่งอยู่
อ่า ครับ
ซึ่งนี่ไอเนี้ยไอเนี้ยลูกไอเนี้ยมันไปไหนได้ที่ออกงามมัน
จบเลยครับ
อันตบนะ
จับผม จับ เดี๋ยวเรากลับกับชายชายชาวชาย
อืม
เดี๋ยวเรากลับกับชาวชาย
อ่าตอนนี้เป็นชนีไอไอไอตอนนุ่มมันทองเนี่ยพอลืมไป เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเป็นม้วนทองเลยตึงลูกเลยว่ามันไม่ใช่เวลาไรนะ
ไม่ใช่เวลานะ
ครับเนี่ยลูกเลย
เอาต้นเอาต้นมาเป็นเป็นชนีก่อน
ตัดตัดเสียงนี้ไป เอาตอนชนีมาก้อนเลยปลูกแต่ถึงก็พอมันขึ้นได้จังว่าถ้าว่าลูกว่าสูงไปอีกแต่ลูกเดียวตรงนี้ก็เอาเลยครับ
อืมอ่าใช่ใช่
เพื่อกันเพื่อกันว่าอย่าเป็นลูกล่ากลางข้างหลังนั้น เนี่ยถ้าว่าตัวนี้เล็กๆตัวนี้เราตัดออกไปหมดเอามามันนั่นกันนะซึ่งเนี้ยพอกิ่งนี้สวย ซึ่งไอ้ทีนี้ซึ่งทฤษฎีของของทุเรียนนะ
ครับ
ที่พอทฤษฎีมาเหมือนว่า
ประสบการณ์ประสบการณ์
สายขวาสายขวา
ครับ
ที่ออกตรงนี้มันจะติดลูกดีว่าเพื่อนลูก
อืมอืม
นะ ที่ออกลูกปะเนี้ยนะ
ครับนิ้วนิ้ว
ก็ ครับอ่าแต่ว่า
อันนี้อันนี้เคสมั้ย
ครับซึ่งนี้สมมติว่าทีนี้เอาไปสักซี่กิ่งผมไปสักซี่กิ่งซี่กิ่งพันคลิปคลิปตรงนี้เลย
ไอ้ตัว ที่จริง ตรงนี้เลยนะ
ครับ อันนี้ซึ่งซึ่งซึ่งพอทีเนี้ยอันนี้ก็สายขวาสายขวาเราก็ได้ซี่กิ่ง
ครับ
ซึ่งไอ้ข้างบนนู้นมันก็บานไอ้ตัวนี้เราก็เอาช่วงต่ำก่อน
ครับ
ครับอันนั้นซึ่งพอเนี่ยลูกลูกแหงวันนี้เราตัดออกได้เลย ซึ่งเรามาเอาสักช่วงกิ่งทีนี้นุ่มมันบานออกมาเองเลยนึกออกนะอ่า
สามจริงนะ อืมอืมอืม
อันนั้นทฤษฎีง่ายๆไอ้มาร์ค อะไรกับ ครบขนาดนี้ซึ่งทีนี้ตัวเล็กๆตัวเล็กตัวเล็กตัดเลย ส่วนได้เลยว่าเล็กตัด อันนี้อ่าอันเล็กอ่าอันเล็กอันนี้กับตัดขนาดนี้ อะไรประมาณนั้นเลยฮะฮัดแต่งไปประมาณนั้น ซึ่งเนียนตำเนียนไม่ผือแล้วเราว่ามันนั่นใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราพอถ้าว่ากิ่งตรงนี้มันช่วยเราเหมาสักประมาณนี้หนึ่งเข้าใจไหม
ครับ
อ่าให้มัน ให้มันลอยอยู่เนี่ยถ้า
ลอยลอย
ถ้าว่าเราไว้แรงล้างคนนี้เลยว่ามันมันมันคิดเองกันนะ
ครับ
อ่าครับ
อืม
ครับ อันแรกแหวนก่อนก็ได้
ได้
ซึ่งครับซึ่งเดี๋ยวพอว่า มันอันนี้เราก็เอาออกไหมครับ